สวัสดีค่ะ พบกับรายการขั้นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมุกจะมา อ่า reaction เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของน้องไบร์ทน้องวินนะคะ ซึ่งจะให้สัมภาษณ์อิชิตัน โฆษณาอิชิตันเมื่อสามเดือนที่แล้วนะคะ ที่น้องเขาเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกเลยอะค่ะ และก็เทียบกับบทสัมภาษณ์รอบนี้ที่ที่เพิ่งผ่านมานะคะ ที่ที่จะเห็นน้องไบร์ทแต่งชุดโค้ทคอสเพย์นะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆช่วยบอกมุกด้วยนะคะ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือว่ากิริยาการพูดต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเพื่อนๆไป
อาโชว์คอนเสิร์ตเวทีคอนเสิร์ตการถูกเปลี่ยนเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเอาจริงๆคือผมแบบ เป็นคอนเสิร์ตที่รู้สึกว่าเฮ้ยสนุกมากมันกับมันมากแล้วแบบไม่อยากลงจากเวทีเลยว่าตอนที่เราเล่นอยู่เพราะเราแบบ
อันนี้ตอนสาม
enjoy กับการที่แบบเราได้เต้นแล้วคนดูตอบรับเราดีมากๆเลยครับผม
สามเดือนที่แล้ว
สองวันแฟนๆก็ไปให้กำลังใจกันอีกเหมือนกัน
ครับดีใจมากครับแบบว่า
ใช่
เหมือนเรารู้สึกดีใจคือผมผมร้องเพลงได้ร้องเพลงตัวเองแล้วแบบเหมือนหันไปทางไหนก็มีคนที่แบบเฮ้ยช่วยเราร้องได้อะไรเงี้ยแล้วแบบเป็นคอนเสิร์ตที่
ตอนนี้หน้าอ่อนมากเพื่อนๆ หน้าละอ่อนมาก
อยากจะเล่นไปเรื่อยๆไม่ได้อยากลง
หน้าอะไร
รู้สึกแบบ
หน้าพี่ไบร์ท
ไม่ไม่ใช่ความฝันเขาด้วยใช่ไหมที่แบบอยากร้องอยาก
หน้าพี่ไบร์ทกับหน้าพี่วินเหรอ
อยากมีเพลงตัวเองแล้วแบบแฟนๆร้องตามได้ครับเขา
จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังนั่งดูคลิปอยู่ครับ
นะคะว่าคนรีทวิตไปแบบสองล้านกว่าเลย
อันนี้พี่ไบร์ทเหรอ
ทั้งสองวัน
สองวัน
ก็ขอบคุณแฟนๆมากๆครับ
อันนี้พี่ไบร์ทเหรอ
มากครับ
เราไม่ได้
พี่วินอันนี้พี่วินอันนี้พี่ไบร์ท
จริงๆไม่ได้คาดหวังว่าจะจะมีจะมีแท็กให้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับ
เรื่องการทำ เอ็ม วี ที่เรามีทีมช่วยคิดแบบอะไรไหม
ทำไมลงตารางเหรอ
จริง มีครับมีครับมีมีทีมช่วยครับ แต่ว่า
ครับ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะออกนะ
ก็พวกเราก็ช่วยด้วยในการแบบบางทีเลือกเพลงหรือว่าแบบ
ผมยุ่งหมดแล้วตารางติด
อะไรที่มันช่วยกันปรับได้ก็จะคุยกันตลอดครับกับทีมครับ
ครับ ครับเหมือนกันครับอะไรที่มันเหมาะสมมากกว่าเดี๋ยวบางทีแบบเขาเตรียมมาแต่ว่าเรายังไม่ได้ลงไปซ้อมจริงๆอย่างเงี้ยเราพอเราได้ลงไปซ้อมจริงๆก็เราก็ไปช่วยกันปรับจูนอะไรกัน
หรือบางทีเราลงไปแล้วอะไรบางอย่างที่มันยังไม่เข้าที่พี่ๆเขาก็
อ๋ออยากลงแล้วอ่ะ
บ๊ายบายเลย
แนะนำ
การเลือกเพลงการเลือกกันยังไง
จริง ๆก็
อ่ะลงเลย
ไม่เลย
ขั้นแล้วขั้นอีกเนี่ย
ก็
กันแล้วกันอีก
ก็ดูครับผม
พอจะเปิดเผยบ้างไหม พัฒนาไปในแบบไหนอะไรยังไง
จะได้เห็นสารวัตรไทยในในเวอร์ชั่นที่โตขึ้นอีกครับ แต่จะโตขนาดไหนเดี๋ยวเราไปไปชมกันครับ
ถ่าย
อ๋อ
หรือยังไง
ขั้นกูตอนพิเศษนะคะห้าตอน
ขึ้นนะครับ
เก่งขึ้นไหม
จริงๆก็ทายโตขึ้นดีกว่าไปดูกันดีกว่าว่าทายจะเป็นรูปแบบโตขึ้นแบบไหนครับ
อ่าโอเคแต่ความฮอตของเราเนาะมีพี่ๆนางเอกในวงการหลายคนปลื้มอ่ามีพี่มินมีพี่เต้ย
อ่า ที่อะไรอ่ะ
เออจริงๆรู้สึกไงบ้างสองคนคิดไหมว่าวันหนึ่งนางเอกที่เราเคยดูเขาอะจะมาชอบเรา
จริง ๆ ก็เราก็เค พี่ๆเขาเหมือนกันครับผม
คือเราไม่เคยคิดเลยอย่างผมคือแบบไม่ไม่เคยคิดเลยครับว่าวันหนึ่งจะมีรุ่นพี่ในวงการมาปลื้มเรา เพราะว่าเราเห็นเขาตั้งแต่เด็กเราแบบเป็นแฟนคลับคนหนึ่งตั้งแต่เด็กอะครับก็พอได้มาทำงานในวงการเนี่ยเราอยู่ๆก็มีคนมาปลื้มเราก็ดีใจแล้วขอบคุณมากๆครับ
แล้วก็พี่ๆตัวจริงก็น่ารักมากๆทั้งสองคนเลยครับเจอก็
ใช่ครับ
แบบตอนแรกพวกเราอะเกรงพี่ๆเขาด้วยซ้ำเลยแต่พี่ๆเขาก็แบบน่ารักชวนคุยพวกเราก็แบบผ่อนคลายขึ้น
ครับ
ใครมากกว่าไม่มีเลย
อ๋อกันเลยครับผม ไม่รู้กันเลย
เออมีเห็นบอกว่าแอบลงไอจีแซวๆกันด้วยกับพี่เต้ยอะไรอย่างงี้
ประเด็นนี้ประเด็นลงไอจี เออจำได้ไหมครับเพื่อนๆตอน
ได้คุยกันก็เลย
ตอนที่ ตอนที่อ่าน้องไบร์ทลงไอจีรูปรูปอ่าเต้ยอะค่ะ ที่น้องวินมาคอมเมนต์แล้วก็มันเป็นประเด็นขึ้นมาว่าเออทำไมรูปไม่ส่งให้ผมบ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ <laughs> คือมันตลกมากตอนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมุกจะขึ้นถ้าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้เดี๋ยวมุกจะขึ้นไว้ด้านบนนะคะ ว่าให้ให้ให้ไปดูได้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเออ
เป็นวันเกิดที่คนอวยพรเยอะที่สุดในชีวิตครับ แล้วก็เป็นคนเป็นแบบว่า ได้ของขวัญเยอะมากๆ เช่นกันครับ
ที่สุดในชีวิต
ใช่ที่สุดในชีวิตเลยครับผม
เออ
แล้วก็ได้รถตามที่ฝันไว้จริง ๆแต่ว่าเป็นย่อส่วนครับผม
อ่า
เขาคาดว่าเขาก็จะย่อส่วนกันดีไปอีกแล้ว
<laughs> ใช่ <laughs>
ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองไหมวิน
อะไรนะครับ
ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองบ้างไหม
ยังเลยครับยังเลยครับใช่ครับ ชอบมากครับคือชอบรถอยู่แล้ว คือตอนเด็กๆผมเป็นคนสะสมรถอยู่แล้วครับ แล้วก็พอพี่ๆเขารู้ว่าผมชอบรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อรถให้ผมกันครับ
อืมได้มากี่คันคะวันนั้น
โอ้วันนั้น
ครับ จริงๆอะไม่คือเราอยากรู้สึกว่าเขาพูดบ่อยว่าเขาอยากได้รถแต่เราก็เลยแบบ
สี่ห้าคัน อืม
ได้รถเหรอได้แต่เป็นรถคันเล็กนะ
<laughs>
ไม่ให้ของจริงเลยอะวิน
ครับเอ่อพอดีน้องเขาจะชอบสีเป็นแบบเขียวสะท้อนแสงอะไรเงี้ยเราก็ไปหาว่าเขียวสะท้อนแสงอันไหนที่มันแบบเท่บ้างแล้วก็ไอตัวที่ได้มาเนี่ยแบบว่าเขาหยุดผลิตไปแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างจะมีค่าทางจิตใจอะไร
อืม
อืม
เป็นคันนี้ครับ
อืม
หาซื้อที่ไหนอะหาซื้อ
อย่างวินอืม
ครับสั่งสั่งในเว็บครับ ต้องสั่งครับ
เอออย่างอย่างวินเองได้
ครับใช่คือก็คือไม่เราไม่รู้ไงว่าว่าเขาจะให้อะไรเราเงี้ยครับก็คิดว่าเขาจะให้หูฟังผมกลับหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ไม่
<laughs> ผมก็เลยอ๋อเอ้ยเป็นรถเป็นรถเออชอบเป็นสองของที่ชอบอยู่แล้ว
เออ
ไม่ใช่ผมคนเดียวด้วยวันนั้นก็
อะไรเงี้ยครับ ครับ
เพื่อนๆในโฟมมาก็
ทั้งกลุ่มใช่
ลดทุกคนเลย
รถหมดเลยครับใช่
ถูกใจสุดไหมสีนี้
ถูกใจสุดครับถูกใจสุดแล้วเขารู้ด้วยว่าเป็นรุ่นที่ผมอยากได้อะไรเงี้ย
อืมใช่
รู้ใจเนาะเออ
เป็นปอร์เช่ครับเป็นปอร์เช่ยี่ห้อปอร์เช่ครับ
เขาอยากซื้ออยู่
อืม
จริงๆฝันเราฝันอยากจะได้เป็นรถจริงๆเลยไหมคัน
รถจริงๆเลยไหม
ซื้อ
จริงๆ
ใช่ฝันฝัน
เองก็ได้ไม่ต้องฝันแล้ว
เออ
ก็ <laughs> ก็อยากซื้อครับแต่ว่ารอรอจังหวะอยู่ครับ
เออ
อืม
อะอย่าง moment วันเกิดก็มีคนแซวเนอะแบบพี่อีทโทรมาตัดสายแต่พอวันนี้ไลน์มารีบรับเลย
อ่า <laughs> ไม่ได้ตัดสายคือคือตอนที่ไลฟ์อยู่เนี่ยแล้วพี่อีท
รับไม่ได้
เออ
เด้งขึ้นมาผมก็ไม่กล้าจะรับเพราะว่ากลัวมันจะตัดไลฟ์ไปยังไม่ได้บอกลาแฟนคลับเลยอย่างเงี้ยครับแล้วพอดีว่าพี่ไบร์ทเนี่ยส่งส่งคอมเมนต์เข้ามาพอดีอ่ะทุกคนเห็นพร้อมกันนะงั้นผมไปเลยหรือกัน
อ่า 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 อ่านี่ไงแล้วเขาบอกว่าจะทิ้งคนเกือบแสนเพื่อไปหาคนคนนี้ยังไงคะ
เออก็เป็นจังหวะ <laughs> ไม่คือผมกะจะลาทุกคนอยู่แล้วครับแล้วก็ได้จังหวะพอดี
ครับ
เออ
ใช่
คือไบร์ทตกใจไหมอะ
อะไรนะครับ
ลงมาดีลงมาดีเนี่ยเอ็มเทคมายังไง
มันติดเทรนด์เลยนะเธอ
ครับก็ตกใจเหมือนกันว่ามันติดเทรนด์แต่ว่าคือตอนนั้นผมต้องลงไปรับจริงๆเพราะว่าเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ใช่ ก็
รีบลงไปรับ
เราเรากะจังหวะมายังไง
ครับจริงๆก็มารู้ตอนเช้าเลยครับหมายถึงว่าหลังจากที่เขาติดเทรนกันไปเรียบร้อยแล้วตลาดวายผมก็เพิ่งจะรู้
อืม
อ่า
ครับผม
ยังไงคะแล้วแล้วถ้าแล้วถ้าเขาไม่ปิดไลฟ์มารับเราจะโกรธเขาไหม
ต้องต้องรับต้องรับจะขึ้นครับ
อ่า
ใช่เพราะว่าคนแซวว่าแบบเฮ้ยวินไม่สนใจข้อความอื่นเลยสนใจแต่ข้อความเนี้ยรีบปิดไลฟ์
เออ
เออ
เลย
อาจจะอาจจะถูกติ๊กถูกอันนั้น <laughs> อาจจะเห็นชัด
อืมครับไม่
อืม
ครับอืม
อ่ะอย่างนอกนอกนอกจาก moment แบบนี้แล้ววันเกิดเราทำอะไรให้ตัวเองไหมคะกลิน
อืม ก็ไปทำบุญครับผมก็มีไปเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
บริจาค
ถวายเอ่อสังฆทานตอน
อืม
ถวายเพลครับผมแล้วก็ไปบริจาคเลือดครั้งแรกในชีวิต
อืม เอาเหรอเออ
ใช่ครับโดยที่แฟนคลับเนี่ยเขาจัดเอ่อเป็นเหมือนแคมเปญที่เป็นบริจาคร่วมกันบริจาคเลือดแล้วผมอ่ะ
เออ
ก็เป็นคนที่กลัวเข็มมากแต่ว่าแบบเออเราก็อยากเป็นคนหนึ่งที่แบบลองไปบริจาคดูให้แฟนๆเห็นว่าเออเราก็บริจาคได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เราก็เลยลองดูแต่ว่าคือมันก็ไม่ <laughs> มันก็ไม่เจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เออเขาบอกครั้งครั้งแรกจะแบบเหมือนเวียนหัวจะมึนๆเป็นไหมจะแบบจะเป็นลม
ไม่เป็นเลยครับไม่เป็นอะไรเลยใช่ใช่ครับไม่
เนี่ยเออ
แต่ทำใจนานแล้วกว่าเข็มจะจิ้มเข้าไปเราได้
เป็นไรเลย โหก็หลับตาอย่างเดียวตอนนั้นคือแบบมามามาสักทีพร้อมรับแรง Impact แล้ว
เออเออ
<laughs> แต่ก็ไม่ไม่ได้เจ็บครับไม่ได้เจ็บครับไม่ได้เจ็บ
กับครอบครัวล่ะฮะมีโอกาสได้ไปทำบุญอะไรกันบ้างไหมฮะ
นั่นแหละครับไปทำบุญกันตอนเช้าครับแล้วก็ไปบริจาคเลือดกันต่อครับ
อืม
ยังไม่เท่านั้นคือปีนี้แฟนๆก็จัด
เขาให้พรยังไงพี่ไบร์ท
โปรเจกต์วันเกิด
จัดโปรเจกต์ใช่ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยครับโปรเจกต์เยอะมากๆครับก็พยายามจะไปเก็บให้ได้ทุกที่แต่ว่าก็เก็บเท่าที่ได้จริงๆครับผม
อืม
มีโปรเจกต์หนึ่งที่หลายคนเขาพูดถึงกันก็คือที่ไป นอกโลก
อ๋อครับผม
ได้เห็นไหม
เห็นแล้วครับเห็นในรูปครับอันนั้นก็ไม่รู้จะไปเก็บยังไงเนาะมันอยู่นอกโลกก็
<laughs>
เออได้เห็นผ่านรูปครับว่าลงมาก็หน้าซีดเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ครับก็ขอบคุณมากๆเรียกว่าแบบไม่เคยคิดเหมือนกันว่ามันสามารถเอารูปเราขึ้นไปนอกโลกได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ยัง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  ไม่คิดเหมือนกัน
อืม
ก็ขอบคุณมากๆครับเซอร์ไพรส์มากๆครับอืม
ครับก็จริงๆไม่ค่อยห่วงอะไรเขา ชีวิตโอเคเลยครับแต่ถ้าจะเป็นห่วงก็เป็นเรื่องสุขภาพครับสุขภาพมัน ไม่เข้าใครออกใครครับก็อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆครับ
ครับ
อ่า
ครับผม
อย่างตอนให้รถพูดแหลกเขาค่ะ
Happy birthday
เฮ้ยสั้นนะ
<laughs>
เขาไม่มีอวยพรกว่านี้เลยเหรอ
ก็มีอวยพรกันตอนเป่าเค้กครับก็แบบว่าบอกเขาก็พูดเรื่องสุขภาพนี่แหละเพราะว่าแบบอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเราก็รู้สึกว่าสุขภาพสำคัญมากๆเพราะว่า
อ่า อ่า อืม
อาชีพเรามันเอ่อเหมือนเจ็บป่วยไม่ได้ครับมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ทำงานมันมีอะไรหลายๆอย่างที่รออยู่เราก็ต้องทำร่างกายให้พร้อมตลอดครับ
ครับ หลายคน ครับ
อืม
เออ
เออ
หวานไหมครับ อ่ะมางานของเรามั่งดีกว่า ตัดเลย อ่ะงานเพลง
ครับ
เออ
<clears throat>
กับพี่ก๊อฟ
กับพี่ก๊อฟ
อ๋อครับ Sad
อ่า
อ่า
Movie ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ก็จริงๆขอบคุณแฟนๆมากครับ เพราะว่าโหตอบรับดีมากแบบถึงล้านวิวกันแป๊บเดียวเอง แล้วก็เหมือนเขาก็ตื่นเต้นเพราะมันเป็นเพลงที่เหมือนเป็นเพลงแรกของผมที่ไม่ใช่เพลงประกอบซีรีส์ด้วยเป็นเพลงที่แบบเป็นเพลงจริงๆแล้วก็มีพี่ก๊อฟมา feat ด้วยซึ่งพี่ก๊อฟเขาก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้วแบบ
อืม
อืม
ทุกผลงานของเขามาตรฐานแบบสูงมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ก๊อฟครับ
ยากนะเพลงนี้กับการร้อง
ยากเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆอ่ะอัดอัดวันศุกร์เพลงส่งมาพฤหัส
เออแล้วก็
ก็คือได้ฟังตอนกลางคืนแล้วก็ไปอัดเลยอะไรเงี้ยครับแต่
ให้ไปอัดเลย
อืม
ก็แบบพี่ๆเขาทำงานกันมืออาชีพมากแบบ
อืม
มีคำแนะนำให้เยอะอะไรเงี้ยเราก็แบบทำงานผ่านไปได้ดีครับ
อืม
ครับ กรี๊ดแตกครับ แบบว่าจริงๆชอบชอบมากครับอย่างเพื่อนสนิทผมนี่เป็นแบบเหมือนเป็นแบบแฟนตัวจริงเขาเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ฟังเพลงกับเพลงพี่ก๊อฟกับกับเพื่อนมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วแบบโหวันนี้พี่ก๊อฟอยากทำเพลงกับเราจริงๆหรออะไรเงี้ยแบบที่ก็โทรหาเพื่อนแบบดีใจมากๆครับ
ชอบอยู่แล้วเหรอ อืม อวดอวดนิดนึง
ไม่นิดเลยครับ
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าเราก็อยากอยากมากๆครับคือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีศิลปิน สักท่านหนึ่งที่แบบอยากจะร่วมงานด้วยก็พี่ก๊อฟเป็นชื่อแรกๆเลยที่คิดถึงครับและนี่เขาทักมาหาเราเองด้วยก็ยิ่งแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
อืม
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 อ่ะของพี่วินบ้างจะมีบ้างไหมคะร้องเพลง
ครับ อ่าจะมีครับเดี๋ยวจะมีเพลงเร็วๆนี้เหมือนกันครับใช่
เออ
จะเป็นยังไงครับเพลงของเราของวิน
เป็นแนว
แดนซ์ไหมครับ
เนี่ย
หรอ
อ่าจะมีกรุบกริบ
อ่า
มีแดนซ์กรุบกริบครับ
หรอ
แดนเหรอแดนเหรอ
ผมใช่ใช่
หลายหลายหลายคนจะไม่เห็นภาพเราเต้นเนอะ
อ่า
ครับก็อย่าเห็นดีกว่า <laughs> เพราะผมเป็นเอ่อนักเต้นนำครับนำจังหวะไปเลยครับผม
อ่า
น้องวินแบบพอขยับแค่ขยับขาขยับเอวอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอดูครับรอติดตามรอติดตาม <laughs> รอติดตามครับผมอืม
กับเพลงของเขา Sad Movie ได้ฟังมั้ยได้ฟังแล้วสิเอาเป็นไงบ้างอ่ะบา
ฟังครับฟังครับ
แชร์วันแรกเลยครับ
พี่ฟัง
ก็
เออ
พอครับพอจริงๆผมแอบเห็นก่อนทุกคนเห็นอยู่แล้วครับแล้วก็นั่งดูเอ้ยดีดีเป็น
อืม อืม ครับผมเอาให้ดูครับจริงๆผมแบบภาคภูมิใจผลงานชิ้นนี้มากผมเจอใครผมก็เฮ้ยเพลงผมพร้อมไหมครับเพลงผมพร้อมไหมครับ
อืม เออ ใช่ อวดทั้งวันนะครับผม
ปวดทั้งวันครับผม
ไม่ได้ส่งให้เขาแค่คนเดียวเนอะให้ให้ทุกคนดูหมด
อืม
ส่งไม่ได้เดี๋ยวหลุดครับต้องเอาให้ดู
พิเศษ
<laughs> เวอร์จริง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีเพลงแรกของเราส่งให้เขาดูก่อนบ้างไหม
ๆครับก็เอ่อให้ที่บ้านดูก่อนดีกว่าครับเพราะที่บ้านน่าจะตื่นเต้นแล้วก็
จริงๆเจอกันเดี๋ยวได้ดู
เออ
เดี๋ยวถ้าเจอกันก็เดี๋ยวให้ดูใช่ครับผม
อืมเดี๋ยวเจอกันได้ดูอยู่แล้ว
โปรเจกต์ เอฟ โฟร์ ไหมคะอ่ะ
อ่า
อ่า
เอฟโฟร์ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะแบบ
อ่าอีกนิดนึงเป็นไงฮะจะจบไปยัง
ครับก็จริงๆถ่ายทำอยู่เรื่อยๆครับ
เขาก็ อืม
อืม
ยัง
น่าจะประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมน้อยน้อยเหมือนกันเนาะ
ช้าทำไมช้าจังเลยอ่ะ
อืม
ใช่
ติดตรงไหนฮะ
ก็
คือตรงไหนทำให้รู้สึกช้า
ไม่ไม่ติดเลยครับจริงๆเราเราเราถ่ายไปเขาเรียกว่าไงเรามี period การถ่ายที่ยาวเหมือนกันครับ
อืม
อืม
อืมเพราะว่าจริงๆมันก็ on สิงหาด้วยก็มีเวลาเราก็ค่อยๆทำกันเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากครับเรา
อืมครับ
ไม่อยากเร่งรีบในการถ่ายทำคือ อันไหนใช้เวลาตรงไหนได้เราก็เต็มที่อะมันไม่ใช่แค่เราอะทีมงานเขาก็ไม่มีใครปล่อยผ่านเลยครับ
อืมทุกคน
อืมอืม
สิบ take ยี่สิบ take สามสิบ
อืม
take ก็มี
ใช่
โอ้โห
ใช่
ครับ
งานละเมียด
ใช่
ใครสับ
เหรอ
คือคือต้องบอกว่าผู้กำกับนี่
สับพี่เทคใครคะ
โอ้ก็ก็
เออเออ ผู้กำกับเขาละเอียดมากจริงๆครับกองนี้คือแบบว่าเขาตั้งใจกันทุกคนมากคือแม้แต่
ใช่ครับพี่โอ ครับ
detail เล็กๆน้อยๆคือเขาไม่ปล่อยผ่านจริงๆครับผม
อืม แล้วพวกเราก็สนุกกับการทำงานกับกองนี้มากๆครับ
ใช่ครับ
ทำไมน้องวินถึง ร้องเพลงน้องไบร์ทได้แบบ cover น้องไบร์ทแบบโอ้โหยังกะ ร้องเองเพราะว่าน้องวินน้องวินเป็นคนแรกที่ได้ฟังเพลงนี้เห็นไหมเพื่อนๆคนแรกคือคนสำคัญนะคะ จำได้ไหมเพื่อนๆเดี๋ยวมุกจะเปิดคลิป ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ คือ นั่นแหละมุกว่ามุกสงสัยทำไมน้องวินถึง คือคือเขาฟังกันมาก่อนพวกเราที่เราพวกเราจะได้ฟังอ่ะเพื่อนๆคือเขาคือคนสำคัญของน้องไบร์ทไง เขาถึงได้ฟังผมก็แอบฟังมาก่อนแต่ไม่ได้แอบหรอกคือไบร์ทเอาไปให้ฟัง แบบนี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวมุกจะมา reaction อะไรคอยดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ